ขาตรงข้ามไปรษณีย์สันป่าคอย และพิเศษสุดสาขาน้องใหม่ที่สันติธรรมกับกาธานิน ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ วาย ทู ทุกวันทุกวัยทุกไลฟ์สไตล์
สนใจเปิดสาขา วาย ทู ร่วมกับเรา โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สอง ศูนย์
ค่ะศูนย์การค้าชุมชนของคนเชียงใหม่นี่ซิตี้เดลี่ค่ะ มาบ่อยมากร้านค้าก็เยอะค่ะ
อืม
มีครบค่ะ
มาประจำเลยครับใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยฮะใกล้สนามบินสิ่งอำนวยความสะดวกครบจริงๆครับ
ต้องที่นี่เท่านั้นค่ะ ของบางอย่างที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มีนะคะ
อ๋อไม่ไปไหนแล้วค่ะ แฟนตัวจริงนี่ซิตี้เดลี่ค่ะ
นิ่ม City Daily Nice Walk and Easy Shopping and Relaxing Lifestyle Center ถนนมหิดล สามแยกแอร์พอร์ต โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง สอง ดีเจเปิดเพลงไม่ถูกใจโปรดแจ้ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด